สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเสนอวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถจักรยานยนต์นะครับ เนื่องจากตัวนี้หลอดมันขาดนะครับผม เนี่ยเมื่อติดเครื่องแล้วไฟหน้าไม่ติดนะครับ ก็เป็นอันตรายในการขับกลางคืนนะครับผม เนี่ยครับสังเกตว่าไฟหน้าไม่ติดนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไฟหน้าเลยครับผมอุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือมีไขควงนะครับกับ ประแจเบอร์8นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ วิธีการเปลี่ยน ถอดน็อตข้างหลังหน้ากากนะครับ2ตัว แล้วก็ตรงนี้จะมีสองข้างนะครับสองฝั่งครับผม ถอดออกเลยครับผม ถอดฝาหน้านี้ขึ้นนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมีกิฟตัวนี้นะครับผม ให้เรางัดออกนะครับ งัดออกครับ สองข้างนะครับจะมีอยู่สองข้าง นี่ครับกิฟ เราก็จะใช้ตัว แจเบอร์8นะครับถอด โคมไฟหน้าออกครับ แต่น็อตจะอยู่ข้างใต้นะครับ ครับผมก็ดึงโคมไฟหน้าออกได้เลยนะครับ จะมีตรงนี้ครับติดอยู่หน่อยนึงระวังหักนะครับ นี่ครับก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับผม ก็เปิดจุกตรงนี้ขึ้นนะครับ ก็ จุกล็อกนะครับกด แล้วบิดครับผม ปึ๊บออกแล้วครับผม นี่คือหลอดไฟเดิมนะครับเป็นหลอด LED ครับผม ก็เปลี่ยนหลอดไฟหน้าเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับผม ให้จับที่ขั้วนะครับอย่าไปจับที่ตัวกระจกแก้ว ใส่นะครับจะมีเขี้ยว อยู่นิดนึงนะครับติ่ง ให้ตรงล็อกนะครับเขาจะมีบ่าไว้ให้แล้วครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัว จุกนี้ครับกลับเข้าไปเลย แล้วก็บิดลงล็อกครับผม แค่นี้นะครับเสร็จแล้วครับผม ก็มาลองนะครับก็สังเกตว่าไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าจะติดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้ต่อเป็น เปิดสวิตช์แล้วไฟหน้าติดเลยนะครับ ก็ใส่กลับได้เลยครับ ก็เราก็ใส่กิ๊บนะครับ ตัวนี้ สองตัวใส่กลับเข้าไป ครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบกลับครับ ขันน็อต ยึดโคมไฟเนี่ยนะครับข้างใต้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่น็อตนะครับ ตัวโคมนี่นะครับผม ตัวยึดหน้ากากข้างบนครับ แล้วก็น็อตฝั่งนี้ครับข้างหน้า แล้วก็ใช้ประแจนะครับ ไขตั้งระยะโคมไฟครับผม เสร็จแล้วนะครับ วิธีการ เปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถจักรยานยนต์นะครับ ครับ กดเลยนะ